ครับสวัสดีครับมอสกกตาลสตูดิโอครับ เบิ้งแล้วครับ นี่เนี่ย ปลากดต้มยำครับ ลองมาครับสิเข้ากันบ่ แกงมือเก่าครับมื้อนี้ แซ่บแซ่บแซ่บครับ มันจะออกหวาน ขอหาตัวละ ปลากดเหลืองครับ นี่นี่นี่ นี่ ต่อในน้ำเก๊กฮวยครับ เอาอีกคำเนาะ อย่าลืมครับ เข้าไปกด ติดตามนะครับในช่อง YouTube มอส กกตาลสตูดิโอครับ ฝากไปกดติดตามเลยเด้อครับตอนนี้ผู้ติดตามฮอตหาคนครับช่องเปิดใหม่ครับ ขอทาป่ะ ฝากไว้น้ำนะครับ ฝากบ้านและที่ดินฝากขายบ้านและที่ดินอุบลราชธานีนะครับ หรือที่ดินเปล่านะครับ ใครสนใจนะฮะ ใครอยากขายบ้าน ขายที่ดินครับ ติดต่อนะครับ ติดต่อเบอร์มือถือนะครับ 0641362961 นะครับ เป็นเบอร์ผมเนี่ยครับ เดี๋ยวลองกินหมูแต่หัวมันครับที่แสบบ่ ขอทานแบบหวานเจี๊ยบ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเรียวๆครับ <laughs> บ่ได้ตัดต่อครับ ช่วงนี้คนบ่ค่อยเบิ่งก็เลยบ่ค่อยได้ตัดต่อ ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 วิวขึ้นไปครับ เดี๋ยวสิตัดต่อ เฮ็ดคลิปสนุกสนานให้เบิ่งนะครับ <laughs> ตอนนี้บ่ค่อยมีเวลาครับ นะครับ เก๊กฮวย เข้าท่าตัวละครับ หวาน เนื้อปลากดเป็นเนื้อที่หวาน กินง่ายครับ อยู่ในตระกูลของปลาเนื้ออ่อนครับ เหลืออยู่ตัวหนึ่ง นั่นเบิ่งแล้วก็ฝากไป กดติดตามนะครับ มอสกกตาลสตูดิโอครับ ในช่อง YouTube นะครับ โพดโพ